สวัสดีครับ ชื่อก้องนะครับ พณชิต กิติปัญญางามนะครับ เป็น ซี อี โอ Co-founder บริษัท Citrus นะครับ แล้วก็เป็นอดีตนายกสมาคม Thailand Tech Startup นะครับ แต่บทบาทตอนนี้ที่มาช่วยในโครงการนี้ก็เป็นที่ปรึกษาครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญของ เอ ดี บี หรือ Asian Development Bank นะครับ ที่เข้ามาพัฒนาโปรเจกต์ Tax Literacy Academy ตัวนี้ครับ ให้กับกรมสรรพากรเพื่อที่จะเอามาใช้เพื่อเพิ่มความรู้ทางภาษีให้กับประชาชนครับ ให้ดูนะก็คือเว็บเนี้ยเราก็สามารถที่จะแบบดูรายละเอียดได้ ถ้าอยากรู้ว่า policy เป็นยังไง ให้คลิกเข้าไปดูข้อกำหนดการใช้งานนะครับ ก็จะบอกว่าเราไม่เก็บข้อมูลนะครับ เพราะว่าเราอยากแค่ให้ทุกคนเข้ามาหาความถูกต้องหรือความเหมาะสมกับตัวเองเท่านั้น เราจะไม่เก็บข้อมูลนะครับ ก็เป็น disclaimer เฉยๆเนาะ สมมติคลิกเข้าไปปุ๊บ อ่า เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้เป็นเราเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคล เราก็จะถามว่าปัจจุบันคุณเสียภาษีในนามบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันต่างกันยังไง สามารถคลิกเข้าไปอ่านได้ มีรายละเอียดบอกว่าอะไรที่เรียกว่าบุคคลธรรมดา อะไรที่เรียกว่านิติบุคคล เพื่อดูว่าเราอยู่ในตกนิยามแบบไหน ผมเลือกบุคคลธรรมดาปุ๊บ ผมก็ถามว่าแล้วรายได้ธุรกิจของคุณอะมากกว่าปีละล้านแปดหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดเราเดาไม่ได้เราลองเดานะครับ ถ้าเกิดเราได้รายได้ประมาณเดือนละแสนห้าหรือวันละห้าพันบาท แสดงว่าคุณน่าจะมากกว่าล้านแปดแล้วแหละ คุณก็อาจจะคิดว่าโอเคมากกว่าล้านแปดเราก็ถามว่าแล้วคุณจดแวตหรือยังนะครับ หรือว่าคุณได้รับการยกเว้น ถ้าไม่รู้ว่าแวตคืออะไรคลิกเข้าไปอ่านได้ครับ เราจะมีรายละเอียดให้ว่าอะไรที่เรียกว่าแวต แวตซื้อแวตขายเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ตอนนี้ผมเลือกแล้ว ผมเลือกว่าผมจดแวตด้วยนะครับ อ๋อทีนี้สมมติสมมติเปลี่ยนเลย ผมเป็นนิคนนิสัยไม่ดี ผมบอกว่าผมไม่จด นะเราก็จะบอกว่า อ้าว ถ้าไม่จดเนี่ย คุณมีความเสี่ยงนะ เพราะรายได้คุณอ่ะสมควร สมควรจดแวตแล้วนะ เราจะเตือนไว้ก่อนนะครับ คราวนี้เราก็จะถามว่า อ่ะ งั้นลองลองคิดดูว่ารายได้คุณเป็นยังไงที่คุณไม่จดแวตเนี่ย ผมว่ารายได้เนี่ยต่อเดือนเนี่ย ผมขายได้เดือนละห้าแสน แต่ต้นทุนสินค้าผมอ่ะสามแสนบาทนะครับ ปึ๊บ เราบอกเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดคุณไม่จดแวตนะ เงินคงเหลือในกระเป๋าคุณอ่ะมีอยู่สองล้านสี่ แต่ถ้าคุณจดแวตปุ๊บเนี่ย คุณสามารถเอาต้นทุนของคุณนะครับ มาเคลมภาษีภาษีซื้อได้ เพราะงั้นเนี่ยภาษีขายแล้วภาษีซื้อเนี่ย คุณจ่ายภาษีส่งเนี่ย คุณยังมีเงินสดคงเหลือเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองล้านหก เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดคุณไม่จดแวตเนี่ย เงินคงเหลือคุณจะน้อยกว่าจดแวตประมาณสองแสนกว่าบาท เพราะคุณจดแวตปุ๊บ คุณจะได้เงินสองแสนกว่าบาทเนี่ยกลับมานะครับ สมมติถ้าคุณเลือกวิธีนี้ปุ๊บ คุณก็รู้ว่าโอเค งั้นดู tax checklist อ่า ต้องทำอะไรบ้าง การเป็นคนธรรมดา มีรายละเอียดอะไรนะครับ ทุกเดือนคุณต้องทำอะไรบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่เราให้เปรียบเทียบ ทุก ทุกปีต้องทำอะไรบ้าง อันนี้คือรายละเอียด เสร็จปุ๊บก็บอก เอ๊ะ หรือว่าถ้าเราเป็นนิติ เป็นบุคคลธรรมดาอาจจะไม่เหมาะ เปรียบเทียบได้ไหม ถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ย กับบุคคลธรรมดาเราเสียภาษีต่างกันเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าโอเค ผมให้เงินเดือนตัวเองเนี่ย เดือนละสามหมื่นนะครับ รายได้เหมือนเดิมเลย ผมตัดให้เงินเดือนเดือนละสามหมื่นปุ๊บ ผมมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพนักงานอ่ะเราไม่มีเราไม่เราไม่จ้างพนักงานเราทำงานคนเดียว ค่าเช่าอ่ะค่าเช่าเราเช่าบ้านคุณพ่อคุณแม่อยู่เดือนละสองพันก็ได้พ่อแม่ได้รับเงินเดือน ค่าไฟหนึ่งพันบาท ค่าน้ำประปาอ่ะเดือนละห้าร้อยนะครับ อ่ะค่าโทรศัพท์เดือนละพันปึ๊บ มีรายจ่ายอื่นๆไหมอ่ะอาจจะมีค่าทำบัญชีเดือนละสามพันค่าสอบบัญชีเดือนละสองพัน ปึ๊บเราก็ใส่เข้าไปฟึบ เรามีสองแบบ เราเรียกว่าหักเหมาหักเหมาคือว่าบางธุรกิจเนี่ยเหมาเหมาไปเลยเนี่ยอัตราภาษีอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะ เสียภาษีที่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาท ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทแต่ถ้าเราเอาข้อมูลการใช้จ่ายของเราทั้งหมดมาหักเนี่ย เราสามารถที่จะเสียภาษีได้น้อยกว่าซึ่งในการหักตามจริงพอข้อมูลทุกอย่างมาทำเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับการทำบัญชีนิติบุคคลนะครับทำไมเราต้องยอมเสียอัตราภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยในเมื่อถ้าต้องทำบัญชีแล้ว เป็นนิติบุคคลอัตราภาษีเสียน้อยกว่าเราบอกอ่ะถ้างั้น เอาใหม่งั้นเราลองเปลี่ยนว่าอ่ะถ้าเรากรอกค่าลดหย่อนประกันสังคมต่อปีให้ละอ่ะ และเปรียบเทียบซิว่าทำภาษีบุคคลธรรมดากับภาษีนิติบุคคลต่างกันยังไง กลายเป็นว่าถ้าเราภาษีบุคคลธรรมดานะครับหักตามใช้จ่ายตามจริงแล้วเนี่ยนะครับ เราเสียภาษีอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น เพราะอัตราภาษีมันคือ สามสิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอเป็นนิติบุคคลครับ โหเป็นนิติบุคคลเสียภาษีน้อยกว่าตั้งเยอะเลยน้อยกว่า สองแสน น่าจะทำให้คนเข้าใจว่าโอเคจุดตัดของเราเนี่ยตรงเนี้ยเราควรเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดามากกว่า นะครับเราก็จะถามว่าโอเคแต่บางคนบอกว่า ไม่จริงหรอกเป็นนิติบุคคลน่ะมันก็ไม่ถูกหรอกเพราะถ้าเกิดเราเป็นบุคคลธรรมดาแบบทีเนี้ยฉันลองไม่ยื่นตามจริงก็ได้หมายว่าเลื่อนลองยื่นรายได้ต่ำกว่าความเป็นจริง เราจะลองก็ได้นะครับว่าถ้าเกิดเรายื่นรายได้หลบภาษีเนี่ยเราจะเป็นยังไงเราอาจจะเสียภาษีน้อยกว่าครับแต่ในระบบของเราช่วยคำนวณว่า ถ้าคุณจะลองยื่นรายได้หลบอาจจะยื่นแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จริงอะไรเงี้ย ถ้าเกิดถูกจับได้เนี่ยจะถูกเบี้ยปรับเท่าไหร่เพราะงั้นเนี่ยผมบอกแล้วว่าเราไม่บังคับครับว่าจะให้หลบไม่หลบแต่เราต้องเป็น choice ว่าคุณจะกล้าเสี่ยงไหมกับการถูกเบี้ยปรับเนาะแต่วันนี้เราอยู่รายการสรรพากรนะเราไม่ลองนะเรายื่นตรง <laughs> โอเคเราก็จะมีให้ดูว่า ถ้าบุคคลธรรมดาเสียภาษีประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น ท่านนิติบุคคลเสียภาษี สองแสนเก้าหมื่น คุณเลือกแบบไหนดีสมมติเราเลือกแบบนิติบุคคลปุ๊บเราบอกโอเค หน้าที่นิติบุคคลนะครับต้องทำอะไรบ้างหาข้อมูลตรงนี้ได้ แล้วก็มีตารางปฏิทินให้ว่าโอเคทุกเดือนต้องยื่นภาษีเองสรรพากรทำอะไรบ้างนะครับทุกปีต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็มีรายละเอียดทั้งหมดข้อพึงระวังทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะกรอกอีเมลแล้วก็ส่ง tax checklist เนี่ยของเราเนี่ยครับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเข้าอีเมลเราไปอ่านได้แต่เราจะไม่ส่งว่าคุณคือใครเนาะเราจะไม่เก็บว่าข้อมูลที่คุณกรอกไว้นี้คืออะไร นะครับคร่าวๆของตัว Tax Literacy ก็ประมาณนี้ครับ ก็คือสามารถให้คนเข้ามาเห็นภาพรวม แล้วก็ประเมินที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นความลับอ่ะเพราะทุกคนอ่ะเอาความลับของตัวเองมากรอกตรงนี้แหละ แล้วก็ให้มันหมดไปกับสายลมเพราะเราไม่เก็บ แต่ทุกคนจะได้รู้ว่าด้วยตัวเลขของเราเองอ่ะแบบไหนที่เหมาะสมกับเราวะอันนี้เป็นตัวของ Tax Literacy ครับ